สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนูก็จะมานำเสนอเรื่อง การจัดการงาน International Research Symposium ครั้งที่ 12 ค่ะ ซึ่งแต่ละแผนกของงานนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยดังนี้ค่ะ Project Manager ค่ะ Deputy Project Manager บวก HRP Event Academic ค่ะ Creative Department Graphic Video Editing Photo Team Finance Moderator Procurement ค่ะ PR Department ค่ะ Deputy Project Manager วันที่ Show Day ค่ะ Registration Department ค่ะ IT Zoom OBS ค่ะ Production Department ค่ะ Stage Producer F&B Department MC และ IR ค่ะ International Relation ค่ะ
เราจะมาเริ่มกันด้วย Project Manager นะคะ ซึ่งหน้าที่หลักเนี่ยคือการวางแผนและควบคุมภาพรวมทั้งหมดของงานค่ะ การตัดสินใจประเด็นที่สำคัญนะคะ ซึ่งปัญหาที่อาจจะต้องเจอเนี่ยคือการสื่อสารข้ามทีมที่ไม่ครบถ้วนค่ะ แนวทางการแก้ไขปัญหานะคะ ควรจะมีการจัดประชุมกันทุกสัปดาห์และทุกๆทีมนะคะ เพื่อจะทำให้เราเนี่ยสื่อสารกันได้อย่างครบถ้วนค่ะ ต่อไปนะคะ Deputy Project Manager บวก HRP Event นะคะ หน้าที่ของเขาเนี่ยคือการดูแลบุคลากรนะคะ การช่วยเหลือ Project Manager อีกทีหนึ่งค่ะ ซึ่งปัญหาที่อาจจะต้องเจอนะคะ คือการที่การสื่อสารกันที่ไม่ทั่วถึงนะคะ ซึ่งเราควรที่จะมีช่องทางกลางในการสื่อสารกันค่ะ เพื่อจะทำให้งานออกมาพร้อมและเรียบร้อยที่สุดค่ะ ต่อไปนะคะทีม Academic ค่ะ ฝ่ายวิชาการ หน้าที่หลักนะคะ คือการที่เราจะดูแลเกี่ยวกับเรื่องเนื้อหาและความรู้ของงานนะคะ ซึ่งจะออกมาในเชิงความรู้ค่ะ ปัญหาที่จะต้องเจอเนี่ยคือการที่เนื้อหาอาจจะล่าช้าหรือข้อมูลอาจจะไม่ถูกต้องและไม่ครบถ้วนค่ะ แนวทางการแก้ไขปัญหานะคะ คือการที่เราจะต้องตรวจสอบข้อมูลความรู้อย่างละเอียดถี่ถ้วนนะคะ ต่อไปค่ะ Creative Department นะคะ หน้าที่หลักเลยคือการคิดแนวคิดหลักของงานนะคะ เพื่อจะทำให้งานเนี่ยออกมาน่าจดจำมีชีวิตชีวาค่ะ การที่จะทำให้งานเนี่ยมีสีสันมากขึ้น การคิดธีมสโลแกนนะคะ ปัญหาที่อาจจะต้องเจอเนี่ยคือการที่คิดไอเดียไม่ออกไอเดียซ้ำหรือเวลาออกแบบที่ไม่เพียงพอค่ะ แนวทางการแก้ไขปัญหานะคะ คือการที่จะต้องทีมงานของในฝ่ายนี้นะคะ ควรที่จะเป็นคนที่มีความรู้เรื่องนี้ค่ะ เพื่อจะทำให้ไอเดียของงานเนี่ยออกมาสร้างสรรค์ค่ะ ต่อไปนะคะกราฟิกค่ะ หน้าที่หลักของงานนะคะ คือออกแบบสื่อสารและกราฟิกทั้งหมดของงานนะคะ ออกแบบโปสเตอร์พื้นหลังของเวทีค่ะ ปัญหาที่อาจจะต้องเจอเนี่ยคือการต้องแก้ไขงานหลายรอบนะคะ เพราะว่ามันจะต้องออกมาตรงตามคอนเซปต์งานที่เราตั้งไว้นะคะ ต่อไปค่ะ Video Editing นะคะหน้าที่หลักหรือว่างานที่จะต้องรับผิดชอบนะคะ คือการที่ดูแลเรื่องวิดีโอทั้งหมดของงานทั้งการถ่ายทำและการตัดต่อค่ะ ถ่ายคลิปโปรโมทสัมภาษณ์นู่นนั่นนี่นะคะของงานค่ะ การใส่กราฟิก การใส่เพลง ซึ่งปัญหาที่อาจจะต้องเจอนะคะ คือการที่เสียงไม่ชัด หรือบางทีอาจจะตัดต่อไม่ตรงตามคอนเซปต์ที่งานตั้งไว้นะคะ ซึ่งแนวทางแก้ไขปัญหาเนี่ยคือการที่เราจะต้องเช็ค sound เช็คกล้องให้เรียบร้อยค่ะ <coughs> ต่อไปค่ะ Photo Team หน้าที่หลักนะคะ คือการดูแลภาพนิ่งถ่ายภาพนิ่งของทุกช่วงของงานนะคะ แล้วก็การถ่ายบุคลากรภายในงานด้วยค่ะ ปัญหาที่อาจจะต้องเจอนะคะ คือ การที่แสงไม่พอหรือการถ่ายมาไม่ครอบคลุมนะคะ ซึ่ง การแก้ไขเนี่ยคือการที่เราจะต้องตรวจสอบ อุปกรณ์หรือว่าแสงให้ดีค่ะ ต่อไปนะคะ Finance หรือฝ่ายการเงินค่ะ หน้าที่หลักนะคะ คือการจัดการงบประมาณและค่าใช้จ่ายทั้งหมดของงานนะคะ การดูแลงบประมาณโดยรวมค่ะ ปัญหาที่อาจจะต้องเจอนะคะ คือการที่เอกสารไม่ครบหรือการเบิกจ่ายช้านะคะ ซึ่งเราจะแก้ไขโดยการที่เราจะทำแบบฟอร์ม หรือการวางแผนการเงินให้ถี่ถ้วนและเรียบต่อไปนะคะ procurement หรือฝ่ายจัดซื้อค่ะ หน้าที่หลักนะคะ คือการจัดหาวัสดุอุปกรณ์นะคะ สิ่งที่ต้องใช้ภายในงานค่ะ ติดต่อร้านค้าซัพพลายเออร์อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งปัญหาที่ต้องเจอเนี่ยอาจจะเป็นของที่ไม่ตรงกับตามที่เราต้องการนะคะ หรือว่างบประมาณที่ไม่เพียงพอค่ะ การจัดส่งที่ล่าช้าค่ะ แนวทางการแก้ไขปัญหานะคะ คือการตรวจสอบใบสั่งซื้อให้ดีค่ะ แล้วก็ควรที่จะปรึกษาฝ่ายการเงินให้เรียบร้อยก่อนสั่งซื้อค่ะ ต่อไปนะคะคือ PR Department หรือฝ่ายประชาสัมพันธ์ค่ะ ฝ่ายนี้นะคะก็จะมีหน้าที่โดยการที่ประชาสัมพันธ์งานนะคะ ให้รู้จักค่ะ การสร้างภาพลักษณ์ที่ดีสู่สาธารณะนะคะ การจัดทำโพสต์ทำข่าวสื่อออนไลน์ค่ะ ปัญหาที่ต้องเจอนะคะ อาจจะมีการโพสต์ที่ไม่ต่อเนื่องข้อมูลที่ผิดพลาดนะคะ หรือยอด engagement ที่ต่ำนะคะ แนวทางแก้ไขปัญหานะคะ คือเราควรสร้างคอนเทนต์ ล่วงหน้านะคะ คือการคิดคอนเทนต์ล่วงหน้า หรือการที่ตรวจสอบกับทีม Academic ก่อน จะเผยแพร่สู่สาธารณะค่ะ
ต่อไปนะคะ Registration Department หรือฝ่ายลงทะเบียนค่ะ หน้าที่นะคะคือการดูแลและต้อนรับ ของผู้ที่มาลงทะเบียนหรือผู้เข้าร่วมงานนะคะ ปัญหาที่อาจจะเจอนะคะ คือคิวลงทะเบียนที่ยาวเกินไปหรือว่ารายชื่อที่ไม่ครบค่ะ แนวทางการแก้ไขนะคะ คือการเพิ่มจุดลงทะเบียน หรือว่าการตรวจสอบหลักฐานข้อมูลของผู้ที่จะมาลงทะเบียนล่วงหน้าก่อน 1 วันค่ะ ต่อไปนะคะ IT Zoom OBS ฝ่ายเทคนิคค่ะ หน้าที่นะคะคือดูแลระบบเทคนิคและการถ่ายทอดทั้งหมดของงานค่ะ การตั้งค่า Zoom OBS ระบบเสียงระบบภาพค่ะ ตรวจสอบสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้เรียบร้อยค่ะ ปัญหาที่จะเจอนะคะ คือสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ไม่ดีนะคะ หรือว่าการที่ OBS หรือ Zoom นะคะค้างค่ะ แนวทางการแก้ไขนะคะ คือการมีอินเทอร์เน็ตสำรองไว้ค่ะ หรือว่าตรวจสอบแอปก่อนที่จะถึงวันงานค่ะ ต่อไปนะคะ Production Department ค่ะ หน้าที่นะคะคือการดูแลติดตั้งระบบแสงสีเสียงเวทีและอุปกรณ์ทั้งหมดของงานค่ะ ปัญหาที่อาจจะเจอนะคะ คือเครื่องเสียงที่มีปัญหาค่ะ หรือว่าเวทีที่ติดตั้งไม่ทันนะคะ ไฟดับค่ะ แนวทางการแก้ไขปัญหานะคะ คือการที่เราจะต้องตรวจสอบทดสอบระบบนะคะ ก่อนหน้า 1 วันนะคะ เตรียมเครื่องสำรองไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ต่อไปนะคะ Stage Producer ค่ะ หน้าที่นะคะคือการควบคุมการแสดงบนเวทีทั้งหมดค่ะ การทำงานร่วมกับ MC นะคะ การวางสคริปต์หรือการจัดเตรียมอุปกรณ์ให้ ต่อไปนะคะ F&B Department ค่ะ หน้าที่นะคะคือการจัดเตรียมและดูแลอาหารเครื่องดื่มสำหรับทีม แล้วก็ผู้มาเข้าร่วมงานนะคะ ปัญหาที่อาจจะเจอนะคะ คืออาหารที่มาส่งช้าค่ะ ไม่เพียงพอหรือปัญหาด้านความสะอาดนะคะ แนวทางการแก้ไขนะคะ คือมีร้านสำรองไว้ค่ะ แล้วก็จัดตารางเวลาไว้อย่างเข้มงวดนะคะ มีทีมที่จะช่วยตรวจสอบเรื่องสุขอนามัยเป็นอย่างดีค่ะ ต่อไปนะคะ MC พิธีกรค่ะทำหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ หรือว่าสร้างบรรยากาศภายในงานค่ะ มีการศึกษาสคริปต์แล้วก็กำหนดช่วงเวลาต่างๆ ของภายในงานนะคะ
ปัญหาที่อาจจะเจอค่ะคือพูดสคริปต์ผิดนะคะ หรือว่าเวลาบนเวทีที่คลาดเคลื่อนค่ะ แนวทางการแก้ไขนะคะ คือมีการเตรียมสคริปต์สำรองไว้และซ้อมล่วงหน้าหลายวันค่ะหรือว่าดีลกับ Stage Producer นะคะ เพื่อที่จะทำให้งานเนี่ยเป็นไปได้อย่างราบรื่นค่ะ สุดท้ายนะคะ IR ค่ะ International Relation ค่ะ มีการดูแลแขกต่างชาตินะคะ ติดต่อระหว่างประเทศค่ะ ติดต่อประสานงานและจัดการเอกสารที่เป็นเอกสารต่างประเทศนะคะ มีการจัด ต้อนรับล่ามหรือว่าเอกสารภาษาอังกฤษเป็นอย่างดีค่ะ ปัญหาที่อาจจะเจอนะคะ คือการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกันนะคะ ที่อาจจะมีผิดพลาดทางด้านการภาษานะคะ ซึ่งแนวทางการแก้ไขเนี่ยคือการที่เรานะคะจะต้องซ้อมพูดภาษาอังกฤษค่ะ หรือว่าเตรียมสคริปต์ไว้เป็นอย่างดีนะคะล่วงหน้าเลย แล้วก็เตรียมความพร้อมเกี่ยวกับเรื่อง part ของภาษาอังกฤษเป็นอย่างดีค่ะ ขอบคุณค่ะ แนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวสิริภาการจันทรชิตนะคะ เป็นหน้าที่ MC ที่ดูแลแขก VIP guest ค่ะ
หน้าที่หลักของแผนกนี้มีอะไรบ้างคะ
ก็ตามชื่อเลยค่ะ คือดูแลแขก VIP guest ช่วง breakout section ทั้งหมดค่ะ ที่ห้อง SLC
อือฮึแล้วปัญหาที่พบเจอในการจัดงานนี้มีอะไรบ้างคะ และแก้ไขปัญหายังไงบ้าง
ค่ะ ก็จะมีปัญหาตรงที่เราจะรวมกลุ่ม VIP guest ยากค่ะ วิธีการแก้ปัญหาก็คือปล่อยเขาเลยค่ะ แล้วก็แยกแผนกไปว่าเตยดูแลกลุ่มหนึ่งแล้วก็ฟิล์มดูแลกลุ่มหนึ่งค่ะ
อืม แล้วอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดในการทำงานแผนกนี้คะ
เตยว่าจะเป็นการที่เราต้องมีทักษะการแก้ไขเฉพาะหน้าค่ะ เพื่อแก้ปัญหาที่พูดไปเลยค่ะ
โอเค ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออัศรินดอเลาะนะคะ ทำหน้าที่ฝ่าย production ค่ะ หน้าที่หลักของงานนี้นะคะ ก็คือเตรียมสถานที่แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆให้ครบนะคะ เช่นพวกโต๊ะเก้าอี้ธงรวมถึงห้องต่างๆด้วยค่ะ แล้วก็เช็คความเรียบร้อย แล้วก็ support ในวันจริงด้วยค่ะ ปัญหาที่พบแล้วก็วิธีการแก้นะคะ ปัญหาที่พบก็คือพวกอุปกรณ์ต่างๆ ไม่เพียงพอ แล้วก็สื่อสารไม่รอบคอบนะคะ แก้ไขได้โดยการเช็คซ้ำก่อนงานเริ่มนะคะ แล้วก็สื่อสารในทีมให้ชัดเจนค่ะ สิ่งสำคัญในการทำงานนี้นะคะ ต้องมีความละเอียดรอบคอบทำงานเป็นทีม แล้วก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ